ดูความซนนะคะ ตั้งแล้วค่ะ หูนะคะ หูตั้งแล้วค่ะ จ๊ะเอ๊ะมานี่ลูก มานี่ก่อนเร็ว โชว์โชว์ โชว์พาวก่อนลูกอ้ายดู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 จับไม่ทันเลยนะคะ กล้องจับไม่ทันเลยค่ะ มานี่กันนะคะ อ๋อเจ็บลูก โอ้ยคึกมากเลยค่ะอ้ายเจ็บมากเลยลูก คึกอะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ชมหลายวันแล้วนะคะ ไม่สามารถค่ะ ลูกแนะดูดูดูมานี่มานี่มานี่ นี่มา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 นี่โชว์ตัวลูกโชว์ตัวอ้ายซนมากเลยค่ะซนมากเลยค่ะ ซนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไม่เอาลูกไม่เอา